หมุนพวงมาลัยด้านหน้านะครับ จะเป็นโค้งแบบยูเทิร์นนะนะครับนะครับ ผมโค้งมาครับ ผมเลี้ยวมาครับปุ๊บนะครับ แล้วผมไม่เติมคันเร่งนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ คันเร่งผมไม่คืนครับรถเราผมรถผมเฉ นะครับ เห็นไหมครับรถผมเฉออกด้านข้างเลย นะครับ ดังนั้น เวลาที่เพื่อนๆจะให้รถมันคืนพวงมาลัยเองบางทีมันไม่คืนนะครับ เป็นเพราะว่า สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการยูเทิร์นครับยูเทิร์นยังไงให้รถนะครับมันคืนพวงมาลัยเองนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้มือใหม่ ไปลองทำนะครับ แต่ถ้าขับรถคล่องแล้วนะครับ คุมพวงมาลัยได้แม่นยำแล้วนะครับ เติมคันเร่งได้แม่นยำแล้วนะครับอลองเทคนิคนี้ดูครับในการคืนพวงมาลัยเองนะครับ มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆครับขับรถง่ายขึ้นไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ ใน จุดที่เราจะต้องยูเทิร์นบ่อยๆ จุดที่เราจะต้องเลี้ยวพวงมาลัยบ่อยๆนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับ จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ขับรถได้อย่างสบายมากขึ้น ไม่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับวิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ สำหรับนะครับการคืนพวงมาลัยเองนะครับ ให้รถมันคืนพวงมาลัยเองนะครับ เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะฝึกนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการให้รถมันคืนพวงมาลัยเองนะครับ ต้องให้เพื่อนๆขับรถเป็นระยะหนึ่งก่อนนะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ การ บังคับรถ เพื่อนๆต้องเป็นประมาณหนึ่งแล้วนะนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งหัดขับรถเป็นแล้วมาฝึกนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ทำไมครับพี่ตั้มครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ เวลาที่เรา คืนพวงมาลัยให้รถมันคืนพวงมาลัยเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่อันตรายตรงส่วนหนึ่งก็คือว่าเราต้องเติมคันเร่งครับ ถ้าเราไม่เติมคันเร่ง รถมันจะไม่ไม่คืนพวงมาลัยให้เรานะครับ ดังนั้น การที่เราจะเติมคันเร่งได้ เราต้องคุมใช้เท้านะครับ คุมคันเร่งได้ ใช้เท้าจับความรู้สึกในการเติมคันเร่งได้ ว่าเมื่อไหร่เราจะเหยียบคันเร่งเพิ่ม เมื่อไหร่เราจะหยุดนะครับ เราจะค้างพวงมาลัยนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับ คืนพวงมาลัยเองนะครับ สิ่งที่จะต้องทำนะครับมีอยู่สองอย่างก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือใช้เท้า คุมคันเร่งนะครับ อย่างที่สองก็คือใช้มือคุมพวงมาลัยครับพี่ตั้มครับอย่างนี้มันจะคืนล้อเองได้ยังไงครับอ่ะ มันคืนล้อเองครับ เพียงแต่ว่าบางทีการที่เราเติมคันเร่งนะครับ แล้วเรายังไม่ถนัดพอนะครับ เราก็ต้องใช้มือช่วยในการ หมุนพวงมาลัยคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆเป็นตัวอย่างนะครับว่า การหมุนพวงมาลัย เราจะหมุนแบบไหน เราจะจับ feeling ยังไงนะครับมาดูกันครับ ตอนนี้ความเร็วของผมอยู่ที่ราวๆเจ็ดถึงสิบกิโลเมตรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการที่ไม่เติมคันเร่งนะนะครับอ่ะผมขับรถมาครับ หมุนพวงมาลัยด้านหน้านะครับ จะเป็นโค้งแบบยูเทิร์นนะนะครับนะครับ ผมโค้งมาครับ ผมเลี้ยวมาครับปุ๊บนะครับ แล้วผมไม่เติมคันเร่งนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ คันเร่งผมไม่คืนครับ รถเราผมรถผมเฉ นะครับ เห็นไหมครับ รถผมเฉออกด้านข้างเลย นะครับ ดังนั้น เวลาที่เพื่อนๆจะให้รถมันคืนพวงมาลัยเองบางทีมันไม่คืนนะครับ เป็นเพราะว่า เราไม่ได้เติมคันเร่งเพิ่มนะครับ ถ้าเราเติมคันเร่งเพิ่ม มันจะ คืนพวงมาลัยให้เราเอง ดังนั้นผมถึงย้ำเสมอว่าเวลาที่เพื่อนๆขับรถแล้วต้องการให้รถมันคืนพวงมาลัยเอง เราต้องเติมคันเร่ง แล้วการที่เราจะเติมคันเร่งได้ เราต้องมีความชำนาญระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมีความระแวดระวังด้วย แล้วก็ต้องคอยดูพวงมาลัยด้วย จับอาการรถให้ดีนะครับอ่ะต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมคันเร่งให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าเราเติมคันเร่งแล้วมันจะคืนพวงมาลัยให้เราไหมอ่ะมาดูกันครับนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมคันเร่งให้ดูนะครับ ว่าพวงมาลัยมันคืนเองไหมมาดูนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมหมุนนะครับ หมุนปุ๊บนะครับ แล้วเติมคันเร่งครับ นะครับ มือประคองพวงมาลัยครับ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มือประคองพวงมาลัยแล้วก็ให้รถมันโค้งมาได้เลยนะครับ แล้วก็จับอาการนะครับ โดยการถ้ามันคืนน้อยก็ต้องเติมคันเร่ง แต่ตอนเติมคันเร่งเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเติมไม่เป็นนะครับ เราเติมไม่ถนัด เราเติมไม่ถูกต้องนะครับ รถก็อาจจะพุ่งไปด้านข้างได้ ผมถึงบอกว่ามันอันตรายสำหรับมือใหม่ที่จะมาฝึกนะครับ ดังนั้นเราต้องหาที่โล่งๆก่อนนะครับ หาที่โล่งๆลองฝึก จุดยูเทิร์นจุดอะไรก็ได้ตามหมู่บ้านนะครับ ที่ไม่มีคนนะนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยให้มันคืนเองเนี่ยนะครับ เราเติมคันเร่งเนี่ยมันจะได้ เวลาเกิด ที่มันมีปัญหาหรือว่าเราคืนไม่ทันเนี่ยเราจะได้ ไม่เกิดอุบัติเหตุไปชนคนอื่นเขานะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองสถานการณ์จริงกันครับว่าถ้าเป็นจุดยูเทิร์นนะครับบนถนนจริงเราจะทำยังไงไปดูกันครับ อ่ะนะครับสถานการณ์จริงในการยูเทิร์นแล้วให้รถมันคืนพวงมาลัยเองนะครับอ่ะไปดูกันครับนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทำให้เพื่อนๆดูนะนะครับอ่ามันต้องใช้ มันต้องใช้ ความรู้สึกนะครับในการเติมคันเร่งนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่วงไหนที่เราจะเติมคันเร่งอ่ะมาดูกันครับนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นจุดยูเทิร์นเดี๋ยวผมจะ เลี้ยวขวานะครับยูเทิร์นฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เบรกเบาๆครับช้าๆนะครับแล้วก็ผมจะยูเทิร์นนะครับ มองฝั่งซ้ายมีรถมาไหมนะครับไม่มีมาครับ นะครับ รอครับมีรถมาฝั่งซ้ายนะครับรอครับ นะครับ หมุนพวงมาลัยมาครับผมหมุนสุดนะครับแล้วผมเติมคันเร่งครับช่วงที่โค้งมาครับผมปล่อยเห็นไหมครับ ปึ๊บอ่านะครับตอนที่เราปล่อยพวงมาลัยนะครับมือเรายังอยู่กับพวงมาลัยนะ มือเราก็คือเบรกนะครับคอยจับอาการพวงมาลัยตาเรานะครับดูถนน ตาดูถนนมือจับพวงมาลัยเท้าเติมคันเร่งครับ แล้วจับฟีลลิ่งความรู้สึกว่าให้รถโค้งอยู่ในเลน เมื่อรถโค้งอยู่ในเลนแล้วเราก็จะสามารถคุมรถให้อยู่ในเลนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ให้รถมันคืนพวงมาลัยได้เองนะครับผมย้ำนะครับว่าการคืนพวงมาลัยเองค่อนข้างอันตรายมือใหม่ที่ยังไม่แข็งแกร่งที่ยังขับรถไม่เป็นยังขับรถไม่คล่องอย่าเพิ่งทำนะ ถ้าจะทำต้องฝึกต้องขับรถให้คล่องก่อนเติมคันเร่งให้คล่องก่อนแล้ว ก็มาฝึกในที่โล่งๆก่อนอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นจุด ยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวผมจะยูเทิร์นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ผมนะครับกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทหมุนพวงมาลัยมาหนึ่งรอบครับแล้วดูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ มีรถมาไหมนะครับ หลังคันสีขาวนี้ผมจะไปแล้วนะนะครับผมหมุนเพิ่มครับแล้วผมเติมคันเร่งครับนะครับพอผมเติมคันเร่งปุ๊บผมปล่อยครับ เติมคันเร่งครับ มือผม ยังจับพวงมาลัยอยู่นะนะครับมือผมยังคุมพวงมาลัยอยู่ นะครับยัง คุมพวงมาลัยไม่ได้ปล่อยไอ้ที่ผมแบมือเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ว่าอ่ะพวงมาลัยมันคืนเองนะนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบปกติเลยถ้าผมคืนพวงมาลัยแบบปกติโดยทั่วไปเราจะคืนยังไงอ่ะมาดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะนะครับ ด้านหน้าเป็นจุด ยูเทิร์น นะครับผมจะ ยูเทิร์น กลับเข้ามานะครับผมเบรกชะลอช้าๆก่อนนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมนะครับ อ่ามีสองคันแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนหนึ่งรอบครับรอมองซ้ายอีกทีหนึ่งมีรถมาไหมนะครับมีมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บเดี๋ยวผมค่อยไปนะมอเตอร์ไซค์คันนี้ปุ๊บอ่ะผมเติมคันเร่งตามครับแล้วหมุนเพิ่มครับ นะครับแล้วผมเติมคันเร่งครับนะครับ เห็นไหมครับมือผมอยู่ที่เก้านาฬิกาและสามนาฬิกาคอยเป็นเบรกให้ พวงมาลัยผมนะครับคอยชะลอถ้ามันหมุนช้าไปเราก็ดึงพวงมาลัยถ้ามันหมุนเร็วไปเราก็ใช้มือเบรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในการฝึกยูเทิร์นนะนะครับ ผมเบี่ยงเลนนะครับมาทางฝั่งขวามือนะ ปึ๊บผมจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมเบรกช้าๆครับ เบรกช้าๆแล้วเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะนะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนครับหมุนรอหนึ่งรอบครับ แต่เบรกเบาๆครับอ่าไม่มีมีรถมาด้านหน้านะครับผมชะลอนะครับผมหยุดก่อนนะครับให้รถเข้าไปก่อนนะครับหลังคันนี้ผมจะไปแล้วนะครับ มาครับแล้วผมเติมคันเร่งตามครับหมุนเพิ่มครับเติมคันเร่งตามครับแล้วผมเติมคันเร่งครับแล้วผมปล่อยครับมืออยู่ที่เก้านาฬิกาสามนาฬิกาครับ คอยคุมพวงมาลัยคอยแตะเบรก ให้พวงมาลัยนะครับเราต้องคุมพวงมาลัยเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งครับนะครับผมเข้าเลนขวาสุดนะครับผมจะยูเทิร์นด้านหน้าครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับ แล้วแตะเบรกช้าๆครับนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทแล้วหมุนครับ ดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมมีรถเข้ายูเทิร์นครับอ่ะโอเคผมเติมคันเร่งครับ แล้วเลี้ยวครับเติมคันเร่งครับ มืออยู่ที่เก้านาฬิกาสามนาฬิกาครับแล้วคืนพวงมาลัยครับแบบนี้ครับอ่านะครับเพื่อนๆลองนำไปฝึกดูครับนะครับเวลาขับรถนะครับ มืออยู่ที่เก้านาฬิกา มือซ้ายอยู่ที่เก้านาฬิกามือขวาอยู่ที่สามนาฬิกาแล้วคอยประคองพวงมาลัยครับ ดูอาการรถนะครับดูความหน่วงของพวงมาลัยแล้วก็ จับอาการในการเติมคันเร่งครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ นะครับผมเข้ามาเลนยูเทิร์นแล้วนะครับเลนสำหรับยูเทิร์นนะครับ ขับมาช้าๆก่อนนะครับให้กระจกมองข้างเลยป้ายครับ แล้วหมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบรอครับแล้วดูฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมมีรถใหญ่นะนะครับผมหมุนเพิ่มอีกหนึ่งรอบแล้วเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งครับแล้ว มืออยู่ที่เก้านาฬิกาและสามนาฬิกาแล้วเติมคันเร่งครับ แล้วจับนะครับอ่านะครับอันนี้ก็คือวิธีการ คืนพวงมาลัยเองให้รถคืนพวงมาลัยเองนะครับ ให้เพื่อนๆลองนำไปฝึกดูครับนะครับทำให้ทำให้คล่องแล้วมันจะง่ายในการขับรถแล้วก็สนุกในการขับรถนะครับแต่ว่า มันก็มีข้ออันตรายนะครับคือถ้าเราเติมคันเร่งไม่เป็น รถก็อาจจะพุ่งได้นะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับถึงการ เข้าโค้งนะครับไม่ใช่สิการยูเทิร์นการยูเทิร์นแล้วให้พวงมาลัยมันคืนเองนะครับวิธีการนะครับก็มีสามส่วนที่เราจะต้อง concentrate นะครับข้อแรกก็คือคันเร่งข้อที่สองคือพวงมาลัยข้อที่สามคือการจับอาการรถครับนะนะครับการเติมคันเร่งเพื่อนๆต้องหัดเติมคันเร่งให้ได้นะครับถ้าเติมคันเร่งค่อย เติมไม่เยอะรถมันก็จะคืนพวงมาลัยช้าหรือไม่คืนพวงมาลัยเลยนะครับข้อที่สอง การคุมพวงมาลัยต้องคุมพวงมาลัยให้รถไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับถ้ารถมันคืนช้าเราก็ต้องหมุนพวงมาลัยเพิ่มถ้ามันรถมันหมุนพวงมาลัยเร็วเกินไปเราก็ต้องใช้มือเบรกนะครับเบรกชะลอรถให้พวงมาลัยเนี่ยไม่ใช่เบรกไม่ใช่เบรกชะลอรถนะเบรกพวงมาลัยเนี่ยใช้มือชะลอพวงมาลัยให้มือหมุนช้าลงนะครับแล้วก็ส่วนที่สามคือการกะระยะหน้ารถครับใช้ตามองแล้วดูจับ feeling อาการรถว่ารถมันเฉไปทางไหนแล้วใช้เท้า เติมคันเร่งตามถ้ารถมันหมุนช้าก็เติมคันเร่งปุ๊บแล้วพวงมาลัยมันจะคืนพวงมาลัยเองนะครับดังนั้นสามส่วนนี้ต้องทำงานประสานกันอย่างคล่องแคล่วและเข้ากันได้อย่างดีนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับยังขับรถไม่คล่องเติมคันเร่งก็ยังไม่ได้คุมพวงมาลัยก็ยังไม่เก่งนะครับกะระยะหน้ารถดูหน้ารถว่ารถเฉไปทางไหนก็ยังไม่ได้อย่าเพิ่งทำครับเพราะว่ามันอันตรายมากเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำผิดวิธีปุ๊บรถพุ่งออกข้างทาง หรือรถพุ่งเข้าไปชนต้นไม้ ไปชนฟุตบาทนะครับซึ่งอันตรายมากๆเราต้องคุมรถให้เก่งก่อนคุมคันเร่งให้เก่งก่อน จับพวงมาลัยให้มั่นก่อนนะครับอ่ะทีนี้สมมติว่าเพื่อนๆได้ละคล่องแล้วอยากลองฝึกวิธีนี้ดูนะครับอ่ะการ คุมพวงมาลัยให้รถคืนพวงมาลัยเองนะครับ มือที่จะจับนะครับต้องอยู่ที่มือซ้ายอยู่ที่เก้านาฬิกามือขวาอยู่ที่สามนาฬิกาคอยประคองพวงมาลัยมือจับลักษณะแบบนี้นะครับให้พวงมาลัยมันสอดไปแบบนี้นะนะครับ แล้วก็มือตั้งอย่างนี้นะครับ ใช้ในการบีบนะครับมือนี้บีบ บีบรัดพวงมาลัยเวลาเราที่เราต้องการชะลอพวงมาลัยแต่ถ้าเราต้องการให้พวงมาลัยมันหมุนเร็วมากขึ้นแล้วก็ยก ยกปลายนิ้วออกนะครับให้มันมีช่องว่างแล้วก็ให้รถให้พวงมาลัยมันหมุนไปได้เองนะครับเท้า เหยียบคันเร่งใช้ส้นเท้าวางกับพื้นแล้วใช้ปลายเท้ากดคันเร่งจับอาการนะครับถ้ามันพวงมาลัยมันคืนช้าก็เติมคันเร่งนะครับช่วงเติมคันเร่งนี่ต้องระวังดีๆนะครับฝากเพื่อนๆไว้แล้วก็ตานะครับมองด้านหน้านะ ตามองด้านหน้าจับอาการรถจับด้านหน้ารถว่ารถเฉไปทางไหนอะไรยังไงดูดีๆแล้วเมื่อตารู้เสร็จแล้วก็ลงไปที่เท้าครับสั่งให้เท้าเติมคันเร่งหรือยกคันเร่งแล้วแต่ว่า มือที่เราจับพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยเราจะรู้ว่ามันหมุนช้าหรือหมุนเร็วนะครับมันต้องทำงานประสานกันนะครับทำงานประสานกันเลยนะนะครับอ่ะทีนี้มาถึงจุดที่เราปฏิบัติจริงนะครับ มืออยู่ที่เก้านาฬิกาสามนาฬิกา นะครับจับพวงมาลัย กระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทแล้วหมุนรอหนึ่งรอบดูด้านหน้าฝั่งซ้ายว่ามีรถมาไหมถ้าไม่มีหมุนเพิ่มจนสุดแล้วเติมคันเร่งครับพอเติมคันเร่งปุ๊บช่วงที่เติมคันเร่ง มือปล่อยจาก พวงมาลัยเบาๆแต่ยังอยู่ที่เก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกาอยู่คอยจับพวงมาลัยเบาๆจับอาการรถหน้าจับอาการรถตาจับอาการรถนะครับดูดูรถว่ารถโค้งมาไหมถ้ารถโค้งมาเร็วเกินไปมันออกทางฝั่งขวาเราก็ต้องยกคันเร่งแล้วก็ ดึงพวงมาลัยนะครับดึงพวงมาลัยเพิ่มนะครับดึงไปฝั่งซ้ายเพิ่มนะครับเพราะว่ารถมันเฉียงไปทางฝั่งขวาเราต้องดึงพวงมาลัยเพิ่มนะครับหรือเติมคันเร่ง เติมคันเร่งแล้วพวงมาลัยมันจะคืนได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเราโค้งมาแล้ว รถพวงมาลัยมันไม่คืนเป็นเพราะว่าเราเติมคันเร่งน้อยเกินไปเราก็กดคันเร่งเพิ่มนะครับแล้วจับอาการหน้ารถว่ารถมันเฉไหมถ้ารถมันยังไม่เฉเข้ามาทางฝั่งขวาก็ดึงพวงมาลัยเพิ่มเข้ามาทางฝั่งขวาดึงดึงไปทางฝั่งขวาเพื่อให้รถที่มันบานออกทางฝั่งซ้ายได้กลับเข้ามาทางฝั่งขวา เราต้องทำงานประสานกันนะครับดูดีๆจับอาการฟีลลิ่งดีๆดูพวงมาลัยดีๆนะครับเพื่อนๆฟังดูอาจจะโอ้โหพี่ตั้มครับมันวุ่นวายจังเลยขั้นตอนมันเยอะแยะแต่พอถึงปฏิบัติจริงปุ๊บมันจะทำมันจะความเร็วเนี่ยมันจะหนึ่งประมาณสองวิสามวิปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว มันจะสั้นๆเลย แต่ว่าทุกอย่างต้องทำทำงานประสานกันหมดเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆต้องฝึกให้ดีก่อนผมจึงบอกว่าการคืนพวงมาลัยเองมันอันตรายนะครับถ้าเราคุมรถยังไม่เก่งอย่าเพิ่งไปฝึกคุมรถให้เก่งก่อนคุมพวงมาลัยให้แม่นก่อนคุมคันเร่งเท้า บังคับเท้าในการเติมคันเร่งให้ดีก่อนแล้วค่อยไปฝึกนะครับถ้าเราฝึกได้แล้วลองทำดูสัก สองสาม รอบแล้วเราจะจับอาการได้ว่าอ่าเราต้องเติมคันเร่งประมาณนี้รถเราเนี่ยต้องกดคันเร่งประมาณนี้เพราะรถแต่ละคันไม่เท่ากันคันเร่งการกดไม่เหมือนกันการคืนพวงมาลัยไม่เท่ากันรถบางคันมีพวงมาลัย power รถบางคันไม่มีพวงมาลัย power ก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเราต้องไปฝึกรถของเราเองให้คล่องให้ให้ถนัดนะครับไปฝึกที่โล่งๆก่อนหาที่โล่งๆก่อนเมื่อเราจับอาการได้แล้วเราค่อยไปทำจริงๆบนถนนใหญ่ทำให้คล่องก่อนนะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจตรงส่วนไหนคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วอ่าพี่ตั้มครับแบบนี้เลยครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการยูเทิร์นนะครับที่เราให้รถนะครับมันคืนพวงมาลัยเองนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆไม่เมื่อยไม่ล้าเวลาขับรถนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ผมนะครับ ทำบ่อยๆเหมือนกันนะนะครับแต่ว่ามือใหม่ถ้าอยากจะทำผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ต้องฝึกการคุมคันเร่งให้ดีก่อนการคุมพวงมาลัยให้ดีก่อนการจับอาการรถให้ดีก่อนนะครับถ้าเราคล่องตรงสามส่วนนี้นะครับเราก็จะสามารถฝึกตรงส่วนนี้ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถไปแล้วก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอ่ะหน้าปกแบบนี้จอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับถ้าใครที่ยังมีปัญหาในการขับรถจอยเข้ามาแล้วมาตั้งกระทู้สอบถามได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ